สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูชุดบานแป๊บ ASAKI นะคะ ก็จะมี 2 รุ่นด้วยกัน AK 3820 เป็นตัวตัดท่อ ตัดตั้งแต่ 3 มิลจนถึง 28 มิล ชุดบานแป๊บ รุ่นที่ 2 AK 3821 ตัวนี้จะแถมสปริงดัดท่อ 4 ไซส์ 9 มิล 10 มิล 12 มิล 15 มิล